เพชรเพชรอ่ะ อืมเพชรเพชรดึงหน่อย จะเบิ้ง จะเบิ้งระวังล้มนะ จะเบิ้ง ดึงช่วยกันหน่อย ออกไหม
หนึ่งหนึ่งไงหนึ่งหนึ่งไง
ดึง
หนึ่ง หายยืมไงเอ๊ะหายลุง
เพชรไปดึงช่วยหน่อย เพชร ดึงช่วยพลอยหน่อยเร็ว จ้า <laughs> ไปเปิดประตูให้ตา อ่ะนั่นแหละนั่นแหละอันนั่นแหละไปหมุนหมุนให้ตาก่อนหมุนประตูให้ตาก่อนเร็วๆไปไปหมุนให้ตาก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาทำไมไม่ไปทำหนูไปล็อกทำไมแล้ว เออ นี่ไง
เปิดเป็นไปแล้วมันเนี่ย สอนไป
สอนแล้วแต่ว่าดันไม่ออกไงอันนั้นก็กดกดแล้วแต่ว่าดันไม่ออกไง
เนี่ยเนี่ย
ได้ ได้
มันถึงแล้วไงแต่ก่อนมันยังไม่ถึง แน่ อืมก๊อกก๊อกก๊อกดูดูตาเล่อืมก๊อกก๊อก จะ <laughs> เข้ามาแล้ว
ทุเรียน
ได้ตังค์ยังตา
ก่อนหน่อย วัดแข่งก่อนหน่อยเสียงมันบอล เฮ้ยซื้อเนื้อมากิโลหนึ่ง
กินเนื้อไหม
เนี่ยเครื่องเดียว เขามาซื้อเนื้อมื้อหนึ่งเขาบอกเก่งในมาเนี่ยเอาผลไปเก่งในตามกับเก่งใน ที่โคโค่
ไป
ตังหวนกินข้าวไหม
ไปเร็ว ไปดื้อ
เปิดได้ไหมทีนี้
ไปเร็ว
แต่แต่แต่ แล้วยายจะไปเก็บมะม่วงละ
นี่มา
จ้าไปไปไป
นี่
เจ้าลืมรอยรัก พี่สลัก ให้สามชื่น
หัวใจเลย
น้องเพชรน้องพลอยยายดูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ไม่เคยเบื่อเลยค่ะมีแต่น่ารักขึ้นทุกวันขอบคุณค่ะ
นี่ วันไหน หนึ่งไงเลย
อืม
แต่
จ้า
หนึ่ง
ดึงไหมได้ไหมลูก ไปดึงช่วยหน่อยน้องเพชรไปดึงช่วยหน่อย ได้ไหมพี่พลอย ดึงไม่เข้าเหรอคะ
เข้าเลย
ไม่เข้าเลยงั้นก็ปิดตรงเนี้ยปิดชั้นที่สองเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปิดตรงมุ้งลวดนี่ลูก มันเข้าได้ไหม หนูเอาปิดตรงนี้เลยเนี่ยตรงที่สองเนี่ย ไอ มันมาเล่นตู้เย็นสงสัยตู้เย็นเป็นอะไรนะบัดนี้เนาะ เนี่ย เดี๋ยว เนี่ยตู้เย็นไม่เย็น มาละลายน้ำแข็งยายแน่นอน ใครมาเล่นเนี่ยน้ำแข็งยายเนี่ย
นี่เขาเลย
มากดตรงนี้ยายนี่แหละ ตายว่าบัดนี้ตู้เย็นข่อย ข่อยจังเฮ็ดเก็บบ่เป็นมานี่ มึง ไม่ต้องมาเล่นเลยนะเล่นไม่ได้นะตู้เย็นยายอ่ะ ทีนี้มันไม่เย็นเลยเห็นไหมเนี่ย
เอา
มันดังกึกกึกกักกักอยู่นี่ มึงตู้เย็นข่อยนะพี่น้องนี่เขามาเฮ็ดอีหยังข่อยผู้นี้ หรือว่าตัวนี้วะ เนี่ย ตู้เย็นบ่มี เนี่ยตู้เย็นเป็นอย่างนี้เลยนี่ใส่น้ำก็ไม่เย็นเนี่ย เนี่ย ใส่น้ำไม่เย็นเลยพี่น้องนี่ เขามากดอีหยังของข่อยบู ผู้ใดล่ะหือบอกมาเปิดตู้เย็นนี่ <laughs> บ่ไงอันนี้มาแต่ย้ำไหนของบ่เห็น
นี่ไงเขาก็บอกแล้วนี่ไง
เนี่ย บอกยังไงอ่ะ
ไปไปเดี๋ยวพ่อจะทำไป
เออทำทำเนี่ย
กูมองทุเรียน
มาเล่นนี่ไม่
เอาถาดออกมาให้หน่อยจะไปใส่เนื้อ
เอาถาดออกมาให้ตาลูกเอาถาดออกมา โอ้โห เอาออกมาเอาออกมาเอาทุเรียนออกมา มาให้ยายกิน ไป ยายกินหมดนี่ยายข่อยไม่กินข้าวแน่นอนเลย